เปิดเจ็ดดาราลูกครึ่งแท้จริงมีชื่อภาษาไทย เรียกได้ว่าหัวกระไดวงการบันเทิงไม่เคยแห้งสำหรับนักแสดงลูกครึ่งผู้ซึ่งส่องแสงเป็นดาวประดับฟ้าและจะมีนักแสดงลูกครึ่งบางคนที่ชาวเราอาจจะคุ้นแต่ชื่อภาษาอังกฤษหารู้ไหมว่าเขาและเธอเหล่านี้แอบมีชื่อจริงเป็นภาษาไทยกับเขาด้วยซึ่งถ้าไม่ใช่แฟนคลับตัวยงบางคนก็อาจไม่เคยรู้มาก่อนโดยในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดเจ็ดดาราลูกครึ่งที่มีชื่อภาษาไทยมาก่อนโดยจะมีใครบ้างนั้นมาเริ่มที่คนที่หนึ่งนั่นคือพระเอกลูกครึ่งอย่างมาริโอ้ เมาเร่อโดยถึงจะมีชื่อมาริโอที่คุณพ่อตั้งให้ตามชื่อนักแข่งมอเตอร์ไซค์ชาวอิตาเลียนแต่ตอนเข้าโรงเรียนสมัยเด็กๆหนุ่มโอเคยมีชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยว่าณัฐวุฒิสุวรรณรัตน์ซึ่งได้ใช้ชื่อดังกล่าวในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นต่อมาคนที่สองนั่นคือเทย่าโรเจอร์แม้ชื่อปัจจุบันที่เป็นภาษาไทยจะเปลี่ยนไปจากชื่อเดิมตอนยังเป็นเบบีจากณัฐยามาเป็นเฮราวีแต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือรอยยิ้มที่เปี่ยมเสน่ห์ของนางเอกละครปริศนาเวอร์ชั่นช่องมากสีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คนนี้เห็นเมื่อไรโลกบูดๆก็พลันสดใสทุกทีไปต่อมาคนที่สามนั่นคืออเล็กซ์ เรนเดลนักแสดงลูกครึ่งไทยอังกฤษที่เกิดที่ประเทศอินโดนีเซียแต่ว่าย้ายมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่อายุสี่ขวบจึงไม่แปลกที่จะมีชื่อไทยเท่ๆว่านายนิรวิทย์ เรนเดลหรือจะเรียกชื่อภาษาอังกฤษเต็มๆอเล็กซานดาไซมอนเรนเดลหนุ่มอเล็กซ์ก็ไม่ขัดข้องแต่ประการใดจ้ะต่อมาคนที่สี่นั่นคือนางเอกสาวสวยแพทริเซีย กู๊ดโดยไม่แปลกที่หลายคนจะติดหูกับชื่อแพทริเซียมากกว่าทว่าลูกครึ่งอังกฤษไทยอย่างสาวแพทเธอก็มีชื่อแสนไพเราะเป็นภาษาไทยนะจ๊ะว่าทันชนกนั่นเองต่อมาคนที่ห้านั่นคือนางเอกรุ่นใหญ่แอนทองประสมที่เรียกได้ว่าเกือบไปแล้วค่ะเกือบไปแล้วเมืองไทยเกือบไม่ได้มีชื่อศรีจันทร์ทองประสมเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงแล้วถ้าคุณแม่ศรีจิตไม่พาพี่แอนทองไปเปลี่ยนชื่อเสียก่อนส่วนชื่อเล่นจริงๆของพี่แอนที่คนสนิททางบ้านเรียกขานก็คือบุ๋มนั่นเองต่อมาคนที่หกนั่นคือวิลลี่แม็กอินทอชวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ต้องตอบได้แน่นอนว่านักแสดงและพิธีกรรูปหล่ออารมณ์ดีอย่างพี่วิลลี่นั้นมีชื่อไทยว่าเริงฤทธิ์แม็กอินทอชนั่ง time machine ย้อนกลับไปยุคนั้นต้องบอกเลยว่าพี่แกหล่อมากไม่เกรงใจหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนทั้งนั้นเลยก็ว่าได้และคนสุดท้ายนั่นคือพอลล่าเทเลอร์โดยหากเอ่ยชื่อภัทรภาสุภาอักษรว่าเป็นดาราชื่อดังของวงการบันเทิงไทยหลายคนอาจจะเกาหัวแกรกๆเป็นงงพลางนึกในใจว่าใครแต่หากบอกว่านี่แหละค่ะชื่อนามสกุลภาษาไทยของพอลล่าเทเลอร์คุณแม่ของน้องไลลาลูก้าเอลล่าเรียกได้ว่าทำเอาบางคนอึ้งเพราะไม่เคยรู้มาก่อน